สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ก็มาพบกับเบิ้ม ไชยพล คนวงอีกแล้วครับ วันนี้ครับ วันนี้พี่น้องมากินนี่ครับ ตำบักหุ่งเลยครับ ใส่หอยนะครับ ตำหอยครับ อันนี้ครับ อู๋ปลาเข็งครับ ปลาลูกคอกนะครับ ปลาข่อน้อยนะพี่น้องครับ แล้วก็มีนี่ครับ แคบหมูมาเลยครับ นี่แคบหมูกรอบๆ พี่น้อง เหมือนกัน ว่ากรอบๆ นะครับ ไปตลาดพี่น้อง กรอบครับ โอ้ย ลงเลยครับ โอ้ย ต้องทำนี่ก่อนพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนครับ กำลังนึ่งได้ใหม่ๆ พี่น้องเนี่ย เลิกงานมาก็มานึ่งข้าวครับ นึ่งข้าว เมี้ยนของพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ โอ้ ปลาข่อ ปลาข่อพี่น้อง ครับ หอยครับ ตำหอย โอ้ ลืมแล้ว ผักเขาก็มีนะครับ มะเขือ ผักบุ้ง ซั่วครับ กับจี้ไปเลยนะ หอมบัวครับ ส่วนหอมแล้วพี่น้อง ลองพี่น้อง กรอบดีพี่น้อง มันจะแข็งหน่อยครับ นี่ปลาเข็งนะพี่น้อง ใช่ป่ะครับ ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยคือปลาหมอนะครับ รุ่นนี้กินมาโตครับรุ่นนี้ มันถือกันนะพี่น้อง ถือสอนครับ จะอธิบายไงพี่น้อง มันสำคัญเลยครับ ตอนนี้มันจอดใช้ตามกันได้นะครับ ไม่ถือตอนน้ำเนี่ยครับ ครับ หมกหม้อใส่หอยตะไคร้ครับ ใส่ผักอีตู่ครับ หอมๆ เลย สุด เหลืออยู่ต้นข้างหลังหม่องเก่า แต่ว่าเก็บช้า อย่าให้มันในเหลืองนะพี่น้อง โอ้ กรอบดีขนาดครับ คำใหญ่ครับ ถามเพิ่นพี่น้องซื้อแล้วถามว่ามันแข็งอยู่บ่ครับ หรือมันกรอบ เพิ่นบอกว่ากรอบนะครับ กรอบอยู่ แข็งจักหน่อยครับ ผมต้องไปจักหน่อยครับ อ่อนอยู่พี่น้องด้วยเนี่ย ซดเอาครับ ไอ้เบิ้มจะพ้นก้นมะม่วงครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่มาเห็นคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เบิ้มชัยพลคนมุกครับ เบิ้มคนมุกก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจกันมาครับ ตั้งแต่มาทีแรกครับ แต่บ่มีผู้หยังเลยนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดนะครับ นี่ครับ มาใส่กันต่อพี่น้อง โอ้ ผมเป็นตำมากครับ ผมข้าวปลา ไม่กินปลานะพี่น้อง โอ้โห ปลาข่อคือปลาข่อน้อยครับ อยู่แถวนาผมต้องเอาออกนะพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงกัน เลี้ยงปลากินพืชนะครับ เอาไว้พวกนี้มันจะกินเบิดนะพี่น้อง เอาพ่อครับพี่น้อง กินยามใดมีแต่กินข้าวหลายๆ บัดบ่เบิดจักเทื่อครับ เออ มาถ่ายอยู่ไฮ่นาบ่ได้พี่น้อง ฝนตก มันเที่ยงกันได้ครับ เฮ็ดงานครับ กินข้าวอยู่หม่องเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนเลยครับ มันบ่มีแนวถ่าย ไปหน้านะครับ มันจะแก่ไปน้องเลย โอ้ บ่แก่ บ่แก่แต่รุ่นนี้ครับ โอ้ สองต้น สามต้นครับ ครับ ไว้กำลังกินข้าวเยอะกับมาแซ่บ เอาเบิ่งอย่าเพิ่นคนมุกด้วยครับ หาแนวมากินครับ เบิ่งมานำ กินไปนำ ผมก็ลองมาเว้าดูอะไรไปเลยครับ เบ่งกระยามันคำคือว่านครับ ว่านกับคำ เรื่องนี้ครับ ลูกชายก็เลิกเรียนนะครับ ตัวนี้ไงเอากลางจังหน่อยพี่น้อง มันติคาคอครับ เลิกเรียนสงสัยเพิ่นเตะบอลนะครับ เลิกเรียนมันเตะฟุตบอลพี่น้อง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง หอม ตะไคร้ ผักอีตู่ ผักแมงลักครับ หอมปลาแดก โอ้ กินต้มยาอีกย่างหน่อยพี่น้อง เอาพุงออกก่อน มันจะคักดีพี่น้อง นี่ครับ คำใหญ่ครับ เข้าท่าปานเรือครับ ผมส่งเข้าไปด้วยพี่น้อง เสียงลมมันออกครับ สิพาไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่บ่ได้พี่น้อง ยากครับ ผมสอบว่าไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปโรงเรียน ยามเที่ยงบัดครับ กินต่อครับ มื้อนี้ต้องขอโทษพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ โอ้ มีสายเข้าครับ ธุระพี่น้อง เรื่องมาขอวุฒิการศึกษาครับ แต่เช้าครับ ลืมโทรบอกเพิ่นครับ เดี๋ยววุฒิการศึกษาไปสมัครงานครับ โอ้ เพียบพี่น้อง เบิดมื้อนี้ครับ ดีนะครับพี่น้อง โอ้ บัดเจ็บพี่น้องมื้อนี้ กรอบๆ มากครับ ได้ครับ เบิ้ม ชัยพล คนมุกนะครับ พี่น้องก็ขอฝากนะครับ น้องๆ สู่ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ให้กับเบิ้ม ชัยพล คนมุกด้วยครับ ไอ้เบิ้มก็ขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนครับ ที่ให้เป็นกำลังใจนะครับ สนับสนุนมาตลอดครับ จนมาผ่านอิหยังมาฮอดซุมื้อนี้ครับ จะได้มื้อนี้กะ เบิ้ม ชัยพล คนมุกขอโทษขออภัยพี่น้องนำคือกันครับ กิริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพประการใดครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ เม้นปรับ แนะนำปรับปรุงหยังก็ฝากมาเลยนะครับเด้อ ตัวทุกคนก็สิน้อมรับเอาสู่อย่างครับ ในมื้อนี้ก็เบิดแล้วพี่น้อง มื้อหน้าจะหาแนวกินใหม่นะครับ มื้อนี้เบิ้ม ชัยพล คนมุกก็ขอลาพี่น้องไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ